ในวันศุกร์ที่ 21 มกราคม พ.ศ. 2565 ว่าที่ร้อยตรีณรงค์ โรจนโสธร ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย และนางนวลจันทร์ศรีมงคล ผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน พร้อมด้วยคณะ ร่วมกันตรวจราชการแบบบูรณาการ โดยมีการกำหนดประเด็นการตรวจราชการ คือโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ในพื้นที่จังหวัดตาก และในเวลา 9 นาฬิกาได้มีการเข้าพบนายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เพื่อหารือข้อราชการ ณ ห้องรับรองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก และในเวลาต่อมา 9 นาฬิกา 30 นาทีได้มีการประชุมติดตามผลการดำเนินงาน ตามประเด็นการตรวจราชการดังกล่าว โดยมีผู้ตรวจราชการ คณะผู้ตรวจราชการ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ โดยมีนายอดิศักดิ์ วงศ์พาณิชย์ รักษาราชการแทนพัฒนาการจังหวัดตาก นำเสนอผลการดำเนินงานตามประเด็นการตรวจราชการดังกล่าว
ณ ห้องประชุมตากสินมหาราช ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดตาก อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก และต่อมานางศศิธร หมู่ล้อม พัฒนาการอำเภอบ้านตาก และนายมานะปัญญาสอน เจ้าของแปลงครัวเรือนต้นแบบ HLM หมู่ที่ 2 บ้านแม่ไข ตำบลทุ่งกระชอ อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก บรรยายการดำเนินงานในพื้นที่แปลง พร้อมทั้งแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ในที่ประชุมดังกล่าว พร้อมทั้งมอบของที่ระลึกให้กับท่านผู้ตรวจราชการ ในการมาตรวจราชการในพื้นที่จังหวัดตากครั้งนี้ และในเวลา 11 นาฬิกา นางนวลจันทร์ศรีมงคล ผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน ประชุมติดตามผลการดำเนินงาน ปัญหาอุปสรรค รวมถึงแนวทางแก้ไขของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตาก ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตาก ชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดตาก